นี้กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ตำรวจสภ.ถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ จับลูกบุญธรรมชาวไทยนะคะ ลวงเด็กชายวัย สิบ ถึง สิบสาม ปีกว่านะคะ เป็น สิบ กว่ารายเลยค่ะ ให้กับพ่อนะคะ ชาวอังกฤษในวัย เจ็ดสิบแปด ปีทำอนาจารค่ะ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพลาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กล่าวนะคะว่าจากการสืบสวนสอบสวน ทราบค่ะว่านายจรชายชาวอังกฤษอายุ เจ็ดสิบแปด ปี สัญชาติอังกฤษ พักอาศัยอยู่ที่หมู่สอง ตำบลปากคอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยนายจรค่ะพักอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าวมานานราวๆ สิบ ปีได้ค่ะ ซึ่งเดิมประกอบธุรกิจด้านอสังหาริม เป็นอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศรวมไปถึงจังหวัดภูเก็ตด้วย ซึ่งมาทำธุรกิจซื้อขายที่ดินแล้วก็สร้างพูลวิลล่าที่หมู่เจ็ดบ้านยามู ตำบลปากคอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ และไม่ได้ประกอบอาชีพแต่อย่างใด และระหว่างที่นายจรพักอาศัยอยู่ที่ตำบลปากคอก อำเภอถลาง นายจรนะคะ มักจะทำตัวเป็นผู้ใจบุญ บริจาคทรัพย์ค่ะ ช่วยเหลือชุมชน แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน จึงเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทั่วไป รวมไปถึงการหยิบยื่นเงินนะคะ ให้กับเด็กๆ โดยเฉพาะกับเด็กผู้ชายในชุมชนค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ มูลนิธิ For Freedom International ได้นำนางวาสนา ซึ่งเป็นมารดาของเด็กชายอภิอภิชิตค่ะ อายุ สิบสาม ปี มาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.ถลาง เพื่อดำเนินคดีกับนายจรในข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล โดยปราศจากเหตุอันสมควรเพื่อการอนาจารและการกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีค่ะ ก็ได้จากนั้นนะคะก็ได้มีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน และยื่นคำร้องขอออกหมายจับนายจรในข้อหาดังกล่าว ซึ่งศาลได้อนุมัติออกหมายจับ พร้อมกับหมายค้นและในวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ส่วนที่กำลังเข้าจับกุมนายจรพร้อมกับตรวจค้นบ้านพัก และนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการสอบสวนและคัดแยกเหยื่อนะคะ พบว่ามีเด็กที่เกี่ยวข้องในขณะนี้เบื้องต้น สิบ คนค่ะ
โดยแยกเป็นเด็กที่ถูกอนาจารจำนวน แปด คนนะคะ ส่วนอีก สอง คนไม่ได้ถูกกระทำอนาจารแต่อย่างใดค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่บ้านของนายจร แล้วก็รู้เห็นนะคะว่ามีการกระทำอนาจารเกิดขึ้น ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็ได้มีการนำหมายจับเข้าจับกลุ่มนายเอกรัตน์ได้ที่บ้านพักอยู่ที่ตำบลโคกกอย อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ และจากนั้นเองก็ได้มีการควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ถลางเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ